มือใหม่หัดเลี้ยงรู้ได้อย่างไรว่ากระต่ายป่วย อาการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเรานำมาเลี้ยงแล้วก็ต้องศึกษาอาการป่วยไข้ของสัตว์เลี้ยงเหล่านั้น เพื่อที่จะได้ดูแลรักษาอย่างถูกต้อง การเลี้ยงกระต่ายน้อยด้วยก็เช่นเดียวกัน วันนี้จะมาบอกวิธีการสังเกตอาการป่วยของกระต่ายเบื้องต้น ว่าสามารถสังเกตได้จากอะไร มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ วิธีสังเกตอาการกระต่ายป่วย 1. สังเกตจากอุจจาระของกระต่าย ปกติกระต่ายที่มีสุขภาพแข็งแรงจะถ่ายออกมาเป็นก้อนๆ ขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร ความชุ่มชื้นพอประมาณ แต่ถ้ากระต่ายเริ่มถ่ายมีลักษณะแปลกๆ ดังต่อไปนี้ ให้เราสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะป่วย เช่น 1. ถ่ายมีลักษณะเหมือนสร้อยไข่มุก คือเป็นก้อน ระหว่างก้อนมีเมือกเหนียวๆ ยืดๆ เชื่อมติดกัน 2. ถ่ายมีมูกปน ให้สงสัยได้ว่าลำไส้ใหญ่ส่วนท้ายทำงานผิดปกติ หรือระบบทางเดินอาหารผิดปกติ 3. ถ่ายเป็นน้ำ ลักษณะนี้อาจติดเชื้อในลำไส้ 4. ถ่ายเป็นครีมเหลวๆ คล้ายยาสีฟัน กระต่ายอาจจะได้รับอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไปแล้วย่อยได้ไม่หมด 5. ถ่ายมีลักษณะเป็นพวงองุ่น คือจับกันเป็นก้อน แสดงว่าอาจเลี้ยงดูดีเกินไป ทำให้กระต่ายได้รับอาหารประเภทโปรตีนมาก ให้ลดอาหารประเภทโปรตีนลง 2. สังเกตจากสีของปัสสาวะ ปกติปัสสาวะของกระต่ายอาจจะเปลี่ยนไปตามเม็ดสีที่ผสมมาในอาหารเม็ด เมื่อกระต่ายกินอาหารเม็ดสีต่างๆเข้าไปในร่างกาย มันจะขับเม็ดสีผสมออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งทำให้ผู้เลี้ยงไม่สามารถสังเกตอาการผิดปกติของกระต่ายจากสีของปัสสาวะได้ อาการกระต่ายป่วยหากสังเกตได้จากสีของปัสสาวะ จะพบลักษณะอาการป่วยขั้นตั้งแต่ไม่รุนแรงไปจนกระทั่งถึงขั้นอันตราย ต้องรีบพบสัตวแพทย์โดยด่วนดังนี้ 1. ปัสสาวะกระต่ายมีสีเหลืองใส เป็นอาการป่วยธรรมดาไม่น่ากลัวอะไร 2. ปัสสาวะกระต่ายมีสีเหลืองเข้ม อาการยังไม่น่าอันตรายมากนัก ร่างกายกระต่ายอาจขับสีจากอาหารที่กินเข้าไปผ่านออกมาทางปัสสาวะ 3. ปัสสาวะกระต่ายเป็นสีส้มไปจนถึงสีแดง นับว่าอันตรายที่สุดในบรรดาสีต่างๆ เนื่องจากเกิดอาการผิดปกติกับระบบทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ ที่มีอันตรายร้ายแรง กระต่ายอาจตายได้เฉียบพลัน วิธีที่ดีที่สุดในกรณีนี้นะครับ ให้รีบนำกระต่ายไปพบสัตวแพทย์อย่างเร่งด่วน 4. ปัสสาวะกระต่ายเป็นสีน้ำตาล ยังอยู่ในอาการที่ไม่อันตราย แต่ต้องหมั่นสังเกตนะครับ 5. ปัสสาวะกระต่ายเป็นสีดำ อาจเกิดได้จากยาปฏิชีวนะที่กระต่ายได้รับเข้าไป เมื่อพบว่ากระต่ายป่วยต้องรีบพากระต่ายไปพบสัตวแพทย์ ควรเก็บปัสสาวะของกระต่ายไปด้วยนะครับ การเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงด้วยความรักและความเอาใจใส่ เราก็จะสามารถสังเกตอาการป่วยและป้องกันรักษาได้อย่างถูกต้อง เจ้ากระต่ายน้อยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราไปอีกนานครับ